อาคารหอศิลป์ตอนนี้เราไม่เรียกศาลาประชาคมแล้วนะเราเรียกหอศิลป์แล้ว ทั้งชั้นล่างทั้งชั้นบน ทีนี้ผมขออนุญาตท่านทั้งหลายว่าผมขออนุญาตมาเป็นประธานในพิธีเปิดเรื่องของประชาคม ผมเองก็ขอบคุณ ทุกท่านที่นั่งอยู่นี่ทั้งอาจารย์ทุกคนภาคเอกชนสมาคมศิลป์พวกเราทั้งหลายที่นั่งที่นี่ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งเรื่องของไทยแลนด์ไทยแลนด์เบนาเล่ภูเก็ตสองศูนย์สองห้า วันนั้นไม่ได้มือจากเอกชนวันนั้นไม่ได้มือจากสมาคมศิลป์วันนั้นไม่ได้มือจากพวกเรายากครับ ยากมากๆก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยหัวใจแล้วก็ผมคิดว่าจะทำให้ดีที่สุดวันนี้ผมเอาหัวหน้าฝ่ายและเจ้าหน้าที่ของกองการศึกษามาทั้งสองฝ่ายมานั่งฟังแล้วนำไปปฏิบัติต่อไปต้องขอขอบคุณทุกท่านขออนุญาตเปิดประชาคมเพื่อที่จะปรับปรุงหอศิลป์ในวันนี้ครับขอกราบขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสัสนีรำเพยนะคะ ชื่อว่าฝันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานะคะ ได้มีการจัดประชุมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกแบบพัฒนาหอศิลป์ร่วมสมัยภูเก็ตค่ะ ซึ่งก็เป็นหอศิลป์แรกของจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็เราได้มีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน แล้วก็นำเสนอผลงานออกแบบที่เราได้ออกแบบไปเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะใช้อาคารหลังนี้เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ในการจัดนิทรรศการศิลปะ Thailand Biennale ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีหน้านี้นะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพฑูรย์ทองดีครับ ปัจจุบันก็ เป็นอาจารย์วิชาเอกศิลปะและการออกแบบนะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาลัย ราชภัฏภูเก็ตครับ ตัว แบบนะครับภาพรวมก็ทางทีม ผู้ออกแบบนะครับ ก็คือว่ามีทั้งการออกแบบทั้งในส่วนของ ภายในนะครับ ภายนอกนะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนของการปรับปรุงตัวพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ มีลักษณะของการออกแบบส่วนหนึ่งนะครับที่ที่สำคัญเลยก็คือว่ามีการขยายตัวพื้นที่นะครับของการจัดนิทรรศการศิลปะในส่วนของบริเวณด้านล่างนะครับ แล้วก็มีการปรับในส่วนของห้องประชุมด้านบนนะครับ ตรงตรงนี้ก็ก็ถือว่า ตัวแบบที่ทำมาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้าง สมบูรณ์แล้วนะครับในส่วนของข้อเสนอของผมนะครับที่ที่มีต่อการออกแบบในครั้งนี้ก็คือว่าในส่วนของ พื้นที่ ด้านล่างเนี่ยนะครับหากพิจารณาดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะของการออกแบบอาจจะ เป็นลักษณะของการ คิดพื้นที่ที่เป็นค่อนข้างแบบค่อนข้างกว้างโอโถงนะครับแต่ว่า อาจจะยังขาดในส่วนของการออกแบบเรื่องของ partition นะครับหรือพื้นที่ในการติดตั้งผลงานศิลปะหรืองานจิตรกรรมนะครับซึ่ง ลักษณะของหอศิลป์ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ ออกแบบนะครับโดยสามารถแบ่งเป็นห้องนะครับอาจจะเป็นแบ่งห้องเป็นห้องหลักหรือห้องย่อยได้อีกหลายห้องนะครับแล้วก็ตัว partition เองเนี่ยเรายังสามารถที่จะออกแบบให้มีการพับหรือจัดเก็บได้นะครับมันมันก็จะ ทำให้ลักษณะของการออกแบบห้องนิทรรศการศิลปะเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับ
อำนาจบุญสนิทนะครับเป็นศิลปินจังหวัดภูเก็ต วันนี้ได้มาร่วม รับฟัง การประชุมรับฟังความคิดเห็นโครงการ ออกแบบปรับปรุงหอศิลป์ร่วมสมัยของจังหวัดภูเก็ต ก็ <coughs> มีการเสนอแบบที่ โอเคอยู่ครับแต่ว่า <coughs> วันนี้ก็มี บุคคล หลายฝ่ายก็ได้เสนอแนะเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ห้องจัดแสดงแล้วก็ <coughs> ระบบแสงอะไรหลายอย่างนะครับแต่ <coughs> ในความรู้สึกของศิลปินภูเก็ตเองก็มีความรู้สึกยินดีที่ทางอบจ.ภูเก็ตได้ มีการปรับปรุง หอศิลป์ ร่วมสมัยของเราให้ทันสมัยยิ่งขึ้นแล้วก็ให้รูปแบบ การใช้งานได้ เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ <coughs> สำหรับหอศิลป์ร่วมสมัย <coughs> ภูเก็ตของเรานะครับก็ได้ก่อกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการแล้วก็ ข้อดี ก็คือจะ <coughs> จะได้มีพื้นที่สำหรับแสดงงานของศิลปิน ภูเก็ตแล้วก็น้องๆศิลปินเยาวชน ในจังหวัดภูเก็ต